ทักษอรเหินฟ้าเช็คอินฮ่องกงทริปนี้สะดุดตาน้องปีใหม่โตเป็นสาวแล้ว ต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้เธอฮอตสุดๆ Lucky in Game และก็ Lucky in Love หัวใจสดใสเป็นสีชมพูสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับแอฟ ทักษอร เพราะว่ามีหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์นั้นมาคอยดูแลเป็นอย่างดี เรียกว่าเป็นคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิงที่แฟนคลับกรี๊ดสุดๆล่าสุดเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ระหว่างคุณแม่แอฟคนสวยกับลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ ที่ตอนนี้บอกได้เลยค่ะว่าโตเป็นเพื่อนคุณแม่ได้แล้วล่ะค่ะ กับทริปล่าสุดแม่แอฟนั้นได้เหินฟ้าไปเที่ยวฮ่องกง แต่ทริปเนี้ยไม่เหงา ถึงแม้หวานใจหนุ่มสุดหล่ออย่างนนกุลนั้นไม่ได้มาด้วย แต่ก็มีน้องปีใหม่ที่เกี่ยวก้อยไปเป็นเพื่อนคุณแม่เช็คอินทุกสถานที่เลยล่ะค่ะ จากภาพเนี่ยจะเห็นว่าน้องปีใหม่ทริปเนี้ยดูโตเป็นสาววัยรุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ สวยหวานกว่าเดิม เพิ่มเติมคือดูแลคุณแม่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เผลอแป๊บเดียวปีใหม่โตเป็นสาวซะแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ